ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ข่าวสารสามารถเข้าถึงมือคุณได้อย่างรวดเร็ว เพียงปลายนิ้วสัมผัส ภายใต้ความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กับบริษัท WeBuild and Operate จำกัด ได้จัดทำโครงการสช. On Mobile เป็นเครื่องมือที่เพิ่มช่องทางการติดต่อสื่อสารจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ไปยังสมาชิกโรงเรียนเอกชนและครูในสังกัดในรูปแบบใหม่ทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยมีความสามารถหลัก ดังนี้ การได้รับข่าวสารประชาสัมพันธ์ที่ถูกต้อง เป็นประโยชน์ และเชื่อถือได้ สามารถตรวจสอบสวัสดิการและสิทธิพิเศษได้ทันที สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิก การแสดงปฏิทินกิจกรรม และตารางอบรมของสช.พร้อมการแจ้งเตือนไปยังสมาชิก และในอนาคตยังสามารถเชื่อมต่อระบบกองทุนสงเคราะห์เพื่อตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆ รวมไปถึงฟีเจอร์อื่นๆที่สำคัญอีกมากมาย สช.ยุคใหม่ ทันโลก ครอบคลุม เข้าถึงทุกความต้องการ ด้วยสช. On Mobile